การจัดท่าข้อไหล่ แขน และมือ ในผู้ป่วยที่มีภาวะอัมพาตครึ่งซีก การจัดท่าในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกที่มีภาวะอ่อนแรงของแขนและมือ จะช่วยป้องกันภาวะข้อไหล่เคลื่อนหลุด หรือภาวะปวดเจ็บเรื้อรังของไหล่ แขนและมือ ซึ่งมีผลกระทบต่อการฟื้นฟู การดำเนินชีวิต และคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย การจัดท่าข้อไหล่ แขนและมือ ในผู้ป่วยที่มีภาวะอัมพาตครึ่งซีก ในท่านั่ง ผู้ป่วยนั่งศีรษะและลำตัวตั้งตรง ไหล่งุ้มไปข้างหน้าเล็กน้อย ญาติหรือผู้ดูแลนำหมอนวางที่ตัก และยกแขนด้านอ่อนแรงของผู้ป่วยขึ้นวางบนหมอน การจัดท่าข้อไหล่ แขน และมือ ในผู้ป่วยที่มีภาวะอัมพาตครึ่งซีก ในท่านอนหงาย ยกแขนข้างอ่อนแรงของผู้ป่วยให้กางออกเล็กน้อย จัดข้อศอกเหยียดและหงายมือขึ้น ใช้หมอนขนาดเล็กรองใต้แขนเพื่อดึงกระดูกสะบักไปด้านหน้า การจัดท่าข้อไหล่ แขน และมือ ในผู้ป่วยที่มีภาวะอัมพาตครึ่งซีก ในท่านอนตะแคงทับด้านปกติ ใช้หมอนรองแขนข้างอ่อนแรง โดยจัดให้แขนวางยื่นไปข้างหน้า ข้อศอกเหยียดตรง ข้อมือคว่ำวางบนหมอน จัดขาวางพาดบนหมอน โดยจัดให้สะโพกและเข่างอเล็กน้อย การจัดท่าข้อไหล่ แขน และมือ ในผู้ป่วยที่มีภาวะอัมพาตครึ่งซีก ในท่านอนตะแคงทับด้านอ่อนแรง ใช้หมอนรองแขนด้านอ่อนแรงของผู้ป่วย โดยจัดให้แขนงุ้มไปข้างหน้าเล็กน้อย ข้อศอกเหยียดตรง หงายข้อมือขึ้น ขาข้างปกติวางพาดบนหมอน โดยจัดให้สะโพกและเข่างอเล็กน้อย ข้อควรระวัง ในการจัดท่าผู้ป่วย ควรจับแขนผู้ป่วยด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการดึง หรือกระชากแขนด้านอ่อนแรงของผู้ป่วย เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บ และภาวะข้อไหล่เคลื่อนหลุด